สวัสดีค่ะแม่ๆรายงานตัวมื้อเช้านะคะหน้าสดจริงๆนะเดี๋ยวมาดูค่ะว่ามื้อเช้าครูก้อยเริ่มยังไงนะคะกินตามคัมภีร์กินดีก็ท้องได้นะคะการแต่งกายไม่ต้องโฟกัสนะคะโฟกัสที่อาหารอย่างเดียวนะจ๊ะแม่จ๋าอ่ะมาเริ่ม ดูกันนะนี่ค่ะ มีเมนูอะไรคะอันนี้คือไข่ขาวนะคะจำนวนทั้งหมดประมาณห้าฟองเฉพาะไข่ขาวเลยนะคะแล้วก็เมล็ดฟักทองโรยเข้าไปเลยค่ะนี่หนึ่งกำมือ เมล็ดฟักทองออร์แกนิกอบนะคะใครที่เคยทานของครูก้อยจะรู้ว่าไม่กรอบมากนะคะเพราะว่าไม่อบให้สูญเสียกรดไขมันดีที่เราทานคือเราต้องการกรดไขมันดีมันด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีสารกันบูดนะคะ มันจะมันๆนะแล้วก็จะไม่ถึงขั้นกับกรอบมากอร่อยค่ะนะคะนี่เกรดออร์แกนิกเราเพิ่ม zinc zinc เป็นตัวช่วยทำให้ไข่เนี่ย มันเจริญเติบโตสมบูรณ์แล้วก็ไข่สุกนะคะ ก็คาร์โบไฮเดรตมื้อเช้าก็ไม่เน้นนะคะแล้วก็ปลาทูวันนี้ตัวเล็กนะคะก็จะขอจัดไปสองตัวแต่ว่าครูเกตขอยืมหนึ่งตัว ขอยืมไปหนึ่งตัวครูก้อยเลยกินสองนะคะวันนี้เนาะอ่าเรียบร้อยเสร็จวันนี้ครูก้อยต้องกินดอกคำฝอยด้วยค่ะเพราะว่ามีประจำเดือนนะคะเมื่อวานออกมาซึมๆครูก้อยนับวันนี้เป็น day หนึ่งค่ะอ่านะชงดอกคำฝอยเรียบร้อยกินทั้งน้ำเคี้ยวทั้งดอกในช่วงมีประจำเดือนเป็นการขับริ่มเลือดล้างประจำเดือนเอ่อที่มันค้างๆอ่ะนะที่ทับถมอยู่ที่ผนังมดลูกอ่ะ ให้สะอาดนะเหมือนการเคลียร์ผนังมดลูกนี่นะคะดอกคำฝอยออร์แกนิกก็เป็นเกรด A นะคะแม่อันนี้ไม่มีสารเคมีเป็นเกรด A ดอกสวยสุด แบบนี้เลยเพราะว่าจะให้แม่ๆในเพจเนี่ยเคี้ยวดอกด้วยสรรพคุณมันอยู่ที่ดอกเวลาจะดื่มแม่ก็ล้างสักประมาณห้าวิอ่ะเออนะคะ แล้วก็ชงน้ำให้มันน้ำมันออกมาแบบ แดงๆอย่างเงี้ยแล้วก็ให้น้ำหายร้อนนะพูดง่ายๆแล้วให้ดื่ม <laughs> นะดื่มช่วงเวลาไหนก็ได้นะอันนี้ครูก็ยกไปก่อนเพราะเดี๋ยวครูก็ดื่มระหว่างวัน นะคะอันนี้ไข่นะคะซื้อมาเป็นตับนะคะทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เดี๋ยวถ้าจะให้ดูโซนนี้คือโซนสะสมของบำรุงมีทั้งโปรตีนเฟอร์ตี้โปรตีนเฟอร์ต้าข้างล่างรากปลาไหลเผือกนะคะข้างบนเมล็ดฟักทองเอยอะไรเอยอยู่ข้างบนเต็มหมด อันนี้อะโวคาโดครึ่งผลโอ้โหจะบอกว่าอะโวคาโดนี่คือซื้อมาตุนเพราะว่าลูกสาวก็กินน้องเมดาก็กินบำรุงด้วยสมองนะคะเพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยกรดไขมันดีผู้หญิงเนี่ยของเราต้องกินเพราะว่า เราต้องการกรดไขมันดีกรดไขมันดีเป็นตัวสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนผักสดผักออร์แกนิกซื้อมามากินสลัดเดี๋ยวกินผักสดตอนเย็นแล้วก็อะโวคาโดเดี๋ยวก็จะกินเป็นคู่กับสลัดนะคะราบน้ำสลัดน้ำสลัดของครูก้อยก็จะใช้เป็นพวก เอ่อ olive oil อะไรพวกเนี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันตอนเช้าก่อนอะโวคาโดขอกินซีกหนึ่งก่อนพอดีของน้องเมดากินไปหมดซีกหนึ่งแล้วแล้วก็ เดี๋ยวมันจะสีมันจะไม่สวยไงเราก็ขอจัดอะโวคาโดซีกหนึ่งก่อนกินวันละจริงๆอะโวคาโดเนี่ยกินวันละครึ่งผลถ้ากินทุกวันถ้าวันเว้นวันก็วันละผลแต่อันนี้มันใหญ่นะเดี๋ยวเริ่มตอนเช้าก่อนให้ดูแล้วกัน นะคะ อ่ะ ตอนเช้า อันนี้คือเช้าซิงๆเลยนะคะ เมื่อกี้เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็ดื่ม ดื่มน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งขวดเล็กนะคะ ขับถ่ายอะไรดีมาก แล้วก็จะเริ่มที่ตัวนี้ค่ะ เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวคั้นสดนะ มันต้องเก็บในตู้เย็นนะคะ หนึ่งช็อต เช้าหนึ่งช็อต แล้วก็เย็นอีกหนึ่งช็อต นะคะ ช่วงท้องว่างอ่ะดีที่สุด ดูดซึมวิตามินดี ที่สุดเลยนะ ตรงนี้ดีกว่าแสงดี อืม ตัวนี้เป็นตัวช่วยลดภาวะไข่ฝ่อนะคะ อ่า ควอซิทีนสูงนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนประจำเดือนให้ปกตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญคนที่จะกระตุ้นไข่นี่แหละ มันจะช่วยในเรื่องของการ protect เซลล์ไข่อะนะ ไม่ ไม่ให้ไข่ฝ่อเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นครูก้อยจะไปกระตุ้นไข่ ไปพบหมอวันอาทิตย์นี้แล้วค่ะ อีกสองวันนะคะ เพราะว่านี่คือ day หนึ่งแล้ว จะไปอัลตราซาวด์ไข่ตั้งต้นประมาณ day สาม ตรวจเช็คฮอร์โมน ถ้าฮอร์โมนโปรแลคตินไม่สูงถึงขั้นแบบคุณหมอให้เบรกก็ขอกระตุ้นเลย คือครูก็ยังพูดตรงยังมีน้ำนม ไม่ได้ยังกินนมตอนกลางคืนอยู่อะ โปรแลคตินมันก็อาจจะสูงนะ พอโปรแลคตินมันสูงเนี่ยไข่มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยโต กระตุ้นแล้วมันจะไม่ค่อยโต แต่ว่าโอเคครูก็บำรุงมานานแล้วแหละ แต่ฮอร์โมนมันจะกดไว้ แต่คุณหมอก็ บอกว่าโอเคเราก็ลองกระตุ้นดูก่อน แล้วก็กระตุ้นไปอ่ะ อืม จบ หนึ่งช็อต เช้าช็อตเย็นช็อตนะ ก่อนไปกระตุ้นสามเดือน ช่วงฉีดกระตุ้นเนี่ยสี่ช็อต คือเราต้อง double สารต้านอนุมูลอิสระไม่งั้น คือพูดง่ายๆว่าเราช่วยให้เซลล์ไข่อ่ะ มันเสื่อมน้อยที่สุดอะพูดง่ายๆ จบไป เลือดมา อ่ะที่สอง น้ำผักผลไม้สกัดเย็นของครูก้อยไว้ทำเองในนี้มีอะไรบ้าง มีพืชผักต่างๆที่มีสาร antioxidant สูง เห็นแดงๆอย่างนี้เพราะว่ามีบีทรูท บีทรูทแครอท มะเขือเทศ ทับทิม แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว ฝรั่งแก่ๆ เซอรี่ กวางตุ้ง ผักเคล ผักโขม มะนาว นี่ค่ะ อย่างนี้สกัดเย็นเอาไว้นะคะ ทำทุกวันนะ หรือว่าทำสองวันครั้งก็ได้ แช่ตู้เย็นสักสองวันก็พอ หนึ่งถึงสองวันพอ นะ อย่าทำแล้วมันค้างนาน เพราะว่าเดี๋ยววิตามินซีมันจะหาย แล้วก็อัดผงผัก นี่นะคะ อันนี้ผงผักสีแดง Pure Red อันนี้ผงผักสีเขียว Pure Green แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำน้ำผักแบบครูก้อยอ่ะ ก็แนะนำว่าชงกับน้ำเปล่า ดื่มได้เลย หรือว่าจะชงกับน้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เอาผงผักอัดเข้าไป ผงผักแดงมันก็จะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระที่มาจากพืชผักสีแดงอะค่ะ แอนโทไซยานิน เบต้าแคโรทีน ไลโคปีนที่อยู่ในมะเขือเทศ กรดอะลาจิกที่อยู่ในทับทิม อันนี้มีทับทิมด้วยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นผงผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ natural มี อย. ทุกอย่างเรียบร้อย เหมือนเรากินผักเลยอะค่ะ แต่ถ้าบางคนเคี้ยวผักไม่ได้ เคี้ยวผลไม้ไม่ได้ แล้วก็ ไม่มีเวลาคั้นน้ำผักคือโอ้โห เงื่อนไขมาก เยอะมาก เออ เอาไป จัดผงผักไปให้ ผงผักสีเขียวจะเป็นพวกแบบหายาก เป็นของแบบ superfood ระดับโลกนะคะ alfalfa wheatgrass spirulina มะรุม พวกนี้ปรับสมดุลฮอร์โมนรังไข่เขาเรียกว่าป้องกันภาวะรังไข่เสื่อม แล้วก็ทำให้เลือดสะอาด ทำให้ไข่ตกปกติเนี่ยกินแบบนี้ จริงๆเดี๋ยวครูก้อยก็จะชงอีก เพราะว่ามันจะต้องกินเขียวสองช้อน แล้วก็แดงสองช้อนต่อวัน ก็อีกสองช้อนที่เหลือเนี่ยครูก้อยจะชงในน้ำเปล่า ดื่มตลอดวันให้ได้ สองถึงสาม ลิตรแบบนี้ค่ะ นะคะ อ่า ปึ๊บ คนค่ะ ถ้าสุภาพก็คือมนุษย์ก็ได้
ขอได้ไหม
ครูเกตขอซื้อมุกค่ะ
ขอชิมไม่ขอชิม
ขอชิม เดี๋ยวสิคุณ เนี่ยเช้าๆคุณทำอย่างเงี้ย แต่คุณต้องเตรียมตัวนะ ไม่ใช่ว่ามาถึงตอนเช้าผักก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี มันจะได้กินเหรอคะคุณแม่ อื้อหือ ผัก ผัก ถึงความเป็นผัก อร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อย แล้วก็เสพติดความเป็นผักบอกเลย เอาง่ายๆแค่เนี้ย ไข่ไม่สวย ผิว สวย หน้าสวยให้มันรู้ไป กินแบบเนี้ย แล้วคุณกินอย่างเงี้ยติดต่อกันห้าปีสิบปี คุณไปดูเลยตอนคุณอายุสี่สิบห้าสิบอะ คุณจะไม่เหมือนกับกับคนรุ่นเดียวกัน คุณจะไม่เหมือนกับคนรุ่นเดียวกัน ผิวพรรณของคุณฮอร์โมนอะไรของคุณเนี่ย เนี่ยคุณดูครูก้อยนี่หน้าไม่แต่งนะ นี่หน้าไม่แต่งนะ บอกเลยไม่ได้บอกว่าเป็นคนแบบ ผิวสวยผิวดีอะไรนะ แต่มันดูมีสุขภาพดี ไม่ใช่คนผิวขาว แต่ผิวเป็นคนผิวสุขภาพดีเพราะอะไรอะไม่ใช่เพราะครีมราคาแพงนะ บอกก่อน แล้วเป็นคนไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะอะไรมากมายเลย ข้างใน และที่สำคัญเนี่ยพวกผมผิวอะไรโปรตีนด้วยสำคัญเพราะว่ากินโปรตีนตลอด เออ มา มากินอาหารกันบ้าง มากินอาหารกันบ้าง อันนี้วิตามิน วิตามินที่ต้องกินก็คือมีเนี่ยสี่อย่างในมือ เห็นไหมคะ มีอะไรบ้างคะ มีโฟลิก เม็ดสีขาวคือโฟลิกนะคะ เม็ดสีชมพู มัลติวิตามิน ยี่สิบ ชนิดนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนบำรุงไข่เตรียมตั้งครรภ์ แล้วก็ มี fish oil นะคะ แล้วก็ อันนี้ fish oil นะคะ แล้วก็อันนี้โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ คิว เท็น คือมันช่วยในเรื่องของให้พลังงานกับเซลล์ ป้องกันไข่แก่ fish oil มันช่วยในเรื่องของน้ำมันนะคะ มีพวกโอเมก้าสาม พวกนี้มันจะช่วยไข่ตกปกตินะคะ แล้วก็พวกกรดไขมันดีต่างๆ พวกนี้มันเป็นตัวช่วยเสริมฮอร์โมนเพศหญิง มัลติวิตามินก็คือเพื่อความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายของเรานะคะ ซึ่งในนี้มีอินโนซิทอลด้วยนะ ที่เป็นสารแบบบำรุงไข่ แล้วก็โฟลิกต้องกิน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ไมโครกรัมต่อวัน ป้องกันเด็กภาวะพิการแต่กำเนิด สี่เม็ด พร้อมอาหาร ก็จะกินมื้อเช้า ก็เดี๋ยวทำรวมมาไว้ให้แม่ลองดูแล้วกัน อันนี้ของครูก้อยที่ครบทุกอย่างแบบนี้จะออกตอน ยี่สิบเก้า มีนา ปลายมีนานะคะ เป็นวิตามินที่แบบตัวจบ กินแล้วแบบจบเลยไม่ต้องไปหาอย่างอื่นมากินแหละนะ อาหาร เจ็ดสิบ วิตามิน สามสิบ นะคะ ก็ต้องครบถ้วนหมดทุกอย่าง อาหารเริ่ม อันนี้ไข่ขาวอย่างเดียวเลยนะ วันนี้ไข่ขาวอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไข่แดงก็จะกินเป็นไข่แดงต้ม ก็ปรุงรสอะไรล่ะ เดี๋ยวใส่เกลือพริกไทยเอานะคะ ปรุงรสน้อยๆ แล้วก็ คาร์โบไฮเดรตก็ไม่จำเป็นเท่าที่ควรนะคะ จะกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็จะกินพวกแบบธัญพืช good grain อะไรพวกเนี้ย แทนข้าวขาว ข้าวไม่ขัดสี เนี่ยค่ะ ตักเป็นง่อนๆ อร่อย ไข่ขาวทอดกับน้ำมันคาโนล่านิดหน่อย ปรุงรสด้วยพริกไทย อืม